ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่ม battle ครับ ฟุตบอล รีโว่ไทยลีก เกมนัดที่ 5 ของซีซั่นนะครับ เปิดยาวมาเป้าหมายเป็นคาราเวชิงจังหวะกับชาลงเก็บได้ด้วยครับคาราเวข้างบนวิ่งทำช่องอยู่คาราเวโอ้โหเลื้อยหนีสุขสันต์มาได้ครับแล้วถึงเส้นหลังเปิดเสาแรกมีตัวเช็คไว้ก่อนแล้วครับสหรัฐ
โอ้โหความแข็งแกร่งที่พาลุย แล้วจะเปิดเข้ามาในข้างในอาจจะมีคนเดียวแล้วมันหลายด่าไปหน่อยนะครับ
เริ่มจะเพิ่ม speed บอลมากขึ้นแล้วครับทางชลบุรี สหรัฐเข้ากลางมาซ้ายฉัตรมงคลเลือกปั่นแล้วหูเกือบไปแล้วครับแม่แต่บอลมันโค้งเข้าไปหาแพทริกเดโต้ครับ
พุ่งเนี่ยฮุบเข้าเสียบเสาเอาเหมือนกันนะครับดู บอลแบบลอยๆแต่มันมีน้ำหนักนะครับตรงนี้เนี่ยโอ้โห ยังดีที่ว่าสมาธิยังดีนะครับขยับไป ก้าวเดียวแล้วก็ปัดทิ้งออกไป ปฏิกิริยายัง ยอดเยี่ยมอยู่นะครับแพทริกเดโต้
แล้วมาเก็บบอล2ลุ้นเอาชาญรงค์กับสุบัญญาเข้าทางสุบัญญาล็อกเข้าขวาตรงนี้แต่ว่าเหลี่ยมยิงไม่ได้เปิดเข้ามาโอ้โหเกือบจะถึงนะแต่ทิ้งตัวมงทิ้งไปได้ครับ
โอ้เป็นเดนิสนะครับโอ้โหมิดฟิลด์ จุดตกตรงนี้เนี่ยโอ้โหเขาอยู่ตรงนั้นพอดีครับ เพราะว่ากองหลังเนี่ยโดนฉีกพาไปหมดแล้ว
บอลยาวครับเปิดขึ้นไปวัดเลยวันไดฮี เฉลิมพงษ์ขึ้นมงมาเข้าทางโรซ่าเห็นออกมาไกลหรือเปล่าครับโอ้โหเลยลองดูหน่อยแต่ว่าบอลตกใส่ใต้คาน
แต่ก็ลงสนามในเกมใหญ่ๆอย่างฟุตบอล FA ครับที่เจอกับทางเมืองทองด้วยนะครับ
ให้ไปฉัตรมงคลมีเวลาเล็ง หักข้อกลับมา แล้วกฤษดาลองซัดไกลดูบ้างครับโอ้โหล้มตัวไว้ก่อนเลยครับสกัดทิ้งไปเลยครับณัฐพล มาลาพันธ์
หามีโอกาสทั้งเปิดหรือว่ารวมไปถึงตรงจังหวะแบบยิงไกลตรงนี้นะครับมีพื้นที่ให้ลองส่องอยู่เหมือนกัน
ปากมาสวยเลยสุบัญญา ดีไซก้อยต่อมาถึงอาบดูอัตตาราอามาดู เลือกหักมาไดโลปล่อยตรงนี้แล้วเข้าขวาซัดของสุบัญญาโอ้โหเบาครับ
โอ้ทำมาสวยมากนะครับแต่แพทริกเตียโต้ยังตำแหน่งดีแล้วยอดเยี่ยมด้วย จับแล้วกดตรงนี้เนี่ยโอ้โหจะย้อนแต่มันอาจจะ ไม่ห่างมือมากนะครับ
แล้วก็เป่าครับจบเลยครับในช่วง 45 นาทีแรกนะครับยัง 0-0 ครับ แล้วต้องมาเจอกับอาบดูอีกครั้งหนึ่งตวัดเข้ามาล้มตัวเอ้าเข้าทางซัดลูกนี้โอ้โห แม่ซ้ายของชนรงค์สุดท้ายไปตรงตัวของเดโต้ครับ
ยิงตรงนี้เนี่ยยังไงมันก็ต้องอัดแรงไว้ก่อนนะครับไปจับเนี่ยอาจจะไม่ได้ยิงแล้วยิงตรงนี้เนี่ยมันกลายว่าไปตรงตัวทางแพทริกเตียโต้ กะอัดให้มันแสกหน้าไปเลยนะครับแต่โอ้โหแพทริกเตียโต้ยังยืนตำแหน่งดีแล้วก็มือแข็งแรงมากๆครับปัดทิ้งตรงนี้
สหรัฐนะครับสุบัญญาไปต่อมาการเล่นร่วมกันเริ่มจะดีขึ้นแล้วครับชลบุรีแล้วถึงเส้นหลังของสุบัญญาเปิดเข้ามาโอ้โห พยายามพุ่งเข้าหาเร็วนะครับชานรงค์แต่ว่ายังไม่ได้ครับ
สุดเส้นหลังแล้วเปิดคัดเข้ามาตรงกลาง เปิดซ้ายมาตรงนี้แล้ว จังหวะวิ่งเข้ามาเนี่ย มันอาจจะไม่พอดีกันทำให้จังหวะโดนบอลเนี่ยมัน เลือกมุมไม่ได้ครับ
สุขสันต์แต่งและตั้งป้อมเปิดเข้ามาดาริโลมีโมงเอาแล้วครับบอล2ของอามาดูล็อกเข้าขวาสัตว์ลูกนี้โอ้โหนี่อะไรครับเปลี่ยนเสาไปเลย 1-0 ครับสามชนออกนำไปแล้วครับ
โอ้นาทีที่55ครับชลบุรีดูอีกทีนะครับโผล่มาตรงนี้เนี่ยโอ้โหอยู่คนเดียวมีเวลาเยอะเหลือเกินนะครับเนี่ยเลี้ยงจนเข้าขวาของตัวเองเพื่อเปิดองศาในการยิงตรงนี้นะครับแล้วยิงโอ้โหอัดเลียดๆตรงนี้เนี่ย ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครเลยนะครับโอ้พอยิงลอดมาเนี่ยกลายว่าเสร็จเลยจริงๆ
บอลมาเข้าทางอีกทีหนึ่งกฤษดา ยกออกมาเข้าทางของฉัตรมงคลเลือกผ่านเข้ามาโอ้โหตรงนี้น่าจะล้มตัวกว่าสไลด์แล้วมันไม่ได้ครับสหรัฐ
ไม่ทันแล้วยิงโดนไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับลายข้างหน้าเนี่ยมีดานิโลนะครับแต่เปิดย้อนลายมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหเกือบสวยเลยนะครับ
หนุนบอลยาวเลยครับข้ามมา มงชงตั้งมาเล่นต่อได้เองครับโรซ่า มีตัวขวางอยู่โรซ่าเปิดเข้ามาตรงนี้โอ้โหจังหวะสำคัญเลยครับพุ่งมาโอ้โหเคลียร์สกัดกันนี้ ไปโดนอภิชาติออกนะครับ
แต่ละครั้งที่มาเนี่ยมักจะมีลูกเซอร์ไพรส์มาบ่อยๆครับแล้วดูครับตัดหน้าได้แต่กลายว่า โอ้โหโดนไม่ดีครับวิ่งมาด้วยความเร็วครับโอ้โหเกือบเสร็จเหมือนกันนะครับชันมงคลเนี่ยไปรอบอล
มาที่สุบัญญา ทิ้งข้ามไหลกองหลังมาเกี่ยวตรงนี้แล้วเข้าทางซัดลูกนี้เกิดฤทธิ์เอาอีกทีนึงครับยูยังสู้เล็งแล้วซัดลูกนี้โอ้โหกาวชัวร์ยังไม่ได้มองอีกทีนึงของไดโลปะทะกับทางเดโต้มีฟาวครับ
โอ้โหได้ล่อเป้าแบบ 2-3 ทีเลยครับฝั่งของชลบุรี ดูเปิดมาลายนี้เนี่ยจะไม่ล้ำด้วยนะครับเล่นมาก่อนแล้วขวาของเกิร์กฤทธิ์ยิงติดเซฟเดโต้ แล้วยิงอีกทีก็ยังเป็นเดโต้นะครับแล้วสุดท้ายก็ยังเป็นเดโต้ครับโอ้แต่สุดท้ายเนี่ยมีธงยกมาแล้วนะครับน่าจะเป็นจังหวะของเกริกฤทธิ์ โอ้โห3ทีนี่เป็นแฮตทริกของแพทริกเดโต้หมดเลยที่ช่วยป้องกัน โอ้โหดูครับ
เปลี่ยนเท้าซ้ายเนี่ยเปิดยัดเข้าในแน่เลยครับ แล้วเปิดจะหลอกยิงนะครับแต่ว่าเสาแรกยังมีไดโลครับเช็คไว้ก่อน
บอลที่เปิดมาเนี่ยมีช่องเปิดเสาแรกอยู่ครับผมทิ้งออกไปก่อน
และเข้าสู่ทดเจ็บ5นาทีนะครับกำลังจะครบ1นาทีแรกของการทดแล้วหนุนบอลเข้ามาหม่งตั้งไว้ตามไปเล่นต่อไม่ได้ครับซอบินตุนโรซ่าตามมาเก็บโรซ่าม้วนหนีซอบินตุนถึงเส้นหลังโรซ่าไปต่อหนี2แล้วยัดเลยครับเสาแรกโอ้โหตรงนี้อัดไปก่อนเลยครับ
ของทางพีทีประจวบเป็นเซฟครั้งแรกของวรวุฒิเหมือนกันนะครับลุยมา2คนนี้แหวกมาเฉยเลยแล้วอัด เสาแรกครับที่โดนมี2คนที่
ล้มตรงนี้แล้วสุดท้าย บอลเอาแล้วกดเล่นเร็วมาได้โต้กลับขึ้นมานะครับจังหวะนี้ลุยมาเอาแล้วครับไปแล้วครับ หาจังหวะแล้วโอ้โหตัดสินใจไป 4-2 ครับแต่ว่าสุดท้ายกิติพงศ์เลือกจะยิงเองเอาไปบวกคืนนะครับแหมหยุดเกมเหมือนกันจังหวะโหม่งตรงนี้ก็มีเคลิสครับสกัดมาเข้าทางเกิดฤทธวีการแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับ
เป็นชลบุรีนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะพีทีประจวบไป1-0